นะคะเนี่ยค่ะจับได้ห้ามที่สุดค่ะห้ามที่สุดคือการนำมาพาดคอนะคะอย่าพาดคอถ้าพาดคอหลุดมือรัดคอตายนะคะสำหรับเหลือมหลามห้ามพาดคอโดยที่สุดนะคะอ่ะคราวนี้มาดูการจับงูเห่างูเห่าจับง่ายกว่าเหลือมหลามนะคะงูเห่าเนี่ยสำหรับการจับนะคะพี่น้องบอกเลยนะใช้ผ้าผืนเดียวไม่ต้องไม้ไปตีค่ะนะคะแล้วงูทุกตัวนี้เราจับมาแล้วมาโชว์พี่น้องชมเนี่ยนะคะทุกตัวนี้เราได้มาจากบ้านพี่น้องทั้งหมดนะแล้วเราก็มาโชว์นะคะแล้วรวบรวมหนึ่งปีเราก็จะปล่อยครั้งหนึ่งปีหนึ่งจะไปปล่อยที่เขาใหญ่เนี่ยอย่างตัวนี้นะคะพี่น้องเราเลี้ยงมานะคะสามปีได้มาจากบ้านพี่น้องเนี่ยค่ะตัวนี้ถ่ายละครมาแล้วหลายเรื่องนะคะถ้าใครได้ดูเรื่องทองเอกไหมคะหมอยาท่าฉลงฉากที่กับลูกสาวเยมันนะคะตัวนี้ค่ะนะคะฉากนั้นได้หมื่นห้าถ่ายทำเป็นวันพี่น้องออกอากาศไม่ถึงห้านาทีค่ะถ้าเจองูเห่าเข้าบ้านหาผ้าผืนเดียวนะคะเคล็ดลับการจับเอาผ้าตบหางใช้ความไวเดี๋ยวพอตบหางเดี๋ยวหันมาหาเราจะสู้กับเรางูเห่าจะจ้องหน้าเรานะคะจ้องด้านหน้านะคะสู้ศัตรูจำไว้เลยนะคะเห็นนะหันมาละคุณเจอคุณเอาผ้าพอตบหางเสร็จเขย่าผ้าสั่นเห็นนะเขาจะจ้องบางคนบอกโอ้โหเจอนะไม่ต้องเขย่าผ้าสั่นแล้วกูเจอกูก็สั่นแล้วนะทีนี้พอเขาแผ่แล้วคุณล่อซ้ายขวาซ้ายขวาไรเขานิ่งพองูเห่านิ่งตาลายทีนี้คุณกางผ้าคลุมที่หัวได้เลยค่ะไม่ใช่หัวเราหัวเราตายห่านะคะพี่น้องคลุมหัวงูค่ะแล้วจับหางใส่กระสอบไม่มีผ้าละคะให้เราถอดเสื้อไม่มีเสื้อนะคะณตอนนั้นอยู่ในดงในป่าเราทำไงถอดกางเกงค่ะพี่น้องแต่ก่อนถอดเกงผู้ชายต้องนุ่งเกงในนะคะไม่นุ่งห้ามถอดเดี๋ยวนั่งยองๆร้อยเห่ากับเหี่ยวฟัดกันยุ่งเลยค่ะเดี๋ยวจับผิดจับถูกนะคะคุณจำไว้งูเห่าจะจ้องด้านหน้าเรานะคะงูเห่าจะแผ่แค่อุ้งมือเราสูงแค่คืบเต็มที่แค่ศอกคุณจำไว้งูเห่าจะไม่พุ่งใส่ถ้าจงอางจะพุ่งเหลือมหลามจะพุ่งแต่ถ้างูเห่าเขาฉกลงถ้าสูงหนึ่งคืบฉกหางแค่คืบสูงหนึ่งศอกฉกหางแค่ศอกนะคะจำไว้นะคะอ่ะกางผ้าแล้วคุมไปที่หัวพอเขาไม่เห็นเราให้จับหางยกขึ้นแบบนี้ใส่กระสอบไปนะนำมาขายเราซื้อตัวละห้าร้อยหนึ่งพันบาทไม่ขายไม่ค่าไม่กินถ้าเป็นเหลือมหลามซื้อโลละห้าสิบจงอางซื้อสองละสามร้อยงูเห่าตัวห้าร้อยหนึ่งพันบาทนะคะเวลาแผลแล้วสวยอันนี้สีดำเขาเรียกเห่าดงเห่าหม้อถ้าสีเหลืองเขาเรียกเห่าชบาถ้าสีขาวเขาเรียกเห่าเผือกเราไม่เล่นงูเห่าชนิดหนึ่งคือเห่าพ่นพิษเราไม่เล่นถ้าเห่าพ่นพิษคุณจำไว้นะตัวลายๆสีน้ำตาลนะถ้าเวลาแผลปุ๊บเขาพ่นพิษออกตรงเขี้ยวเป็นน้ำนะคะเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะถ้าระยะไกลการพ่นไกลถึง สองถึงสาม เมตรถ้าโดนตาเราตาบอดโดนเนื้อไหมเนี่ยตัวนี้นะคะเราได้มาจากอยุธยาค่ะเจ้าของบ้านเชื่อไหมอยู่กันสี่ห้าคนนะคะวิ่งหนีออกมาหน้าบ้านแล้วโทรมาตามเราครึ่งชั่วโมงกว่าเราจะไปถึงบ้านยืนรออยู่หน้าบ้านนะคะไม่เข้าจะตีก็ไม่ตีพี่น้องแต่จะจับก็ไม่กล้าจับนะคะพอนะคะเราไปถึงหนึ่งครึ่งชั่วโมงไปจับออกมาถึงเข้าบ้านตัวเองได้เห็นนะคะเนี่ยทิ้งบ้านน้ำพริกงูเห่าจะไวแต่ยังสู้จงอางไม่ได้เห็นนะงูเห่าแผ่แค่อุ้งมือเราสูงแค่คืบแค่ศอกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องบอกเลยเวลาเจองูเห่าเดี๋ยวสาธิตการจับให้ชมพี่น้องจับได้นำมาขายเราเคล็ดลับง่ายๆและพี่น้องจะจับได้ถ้ารู้เคล็ดลับเหมือนเรานะคะ ไอ้ชุบเห็นไหมระวังให้ดีอ่าเดี๋ยวเราสาธิตการจับให้ดูส่วนงูในถังใบเนี้ย นะคะเนี่ยให้ดูหน่อยถ้าเห็นหางเนี่ยเหมือนหนูเห็นนะเห็นหางคล้ายหนู แต่ถ้าลักษณะเห็นหัวคล้ายเต่า นะคะเห็นตัวนี่เหมือนปิงออกรูทางก้นคุณรู้ไหมคะงูชนิดนี้ออกลูกเป็นตัวนะคะเหลือมหลามเห่าจงอางเป็นไข่ไอ้นี่รู้เป็นตัวค่ะอ่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะคุณนะคะมาไอ้ตัวนี้ออกจากถังมาวันเหยียดยาวโชว์พี่น้องชมหน่อย ค่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวใหญ่มาให้ดูนะคะ วันนี้เอาตัวเล็กเนื่องจากว่าต้องใส่น้ำด้วยนะคะเพราะนั้นขาดน้ำไม่ได้ นะคะออกลูกทางก้นปีนึงจะประมาณ ห้าหก ตัวนะคะหนังสากคล้ายตะบุ้งตะไบเนี่ยค่ะนะคะหนังสากมากคนใต้เขาเรียกงูมีขนเพราะตามตัวมีขนเส้นเล็กๆนะคะคนอีสานเราเขาเรียกงูหนังบักมี่ก็คือหนังขนุนนะคะเวลาตายคนใต้เขาตัดหัวตัดหางทิ้งนะคะผ่าท้องเอาไส้ออกกระหนังนี่ตากแดดพอแห้งไม่ได้กินนะหนังเขาสามารถถูในกระดาษทรายได้เบอร์หนึ่งเลยค่ะพี่น้องกัดใครไม่ตายไม่มีพิษอยู่ในน้ำไวมากอยู่บกจะนอนนิ่งแต่ถ้านะคะจำไว้เลยนะคะปลาไหลวาลื่นตัวเล็กไอ้นี่นะคะอยู่ในน้ำไวกว่าค่ะแล้วก็จะไวมากด้วยออกลูกนะคะไม่ต้องผสมพันธุ์นะตัวผู้ตัวเมียในตัวเดียวกันเขาผสมออกมาเองปีหนึ่งจะออกมาห้าหกตัวเด็กคนโตฝากเตือนนะคะเล่นน้ำลึกๆขาไปแตะโดนตัวเข้าพันขาดึงลงน้ำเสียวชิ้นเลยนะคะจะจมน้ำอย่างเดียวแล้วเวลารัดขาใครเหมือนเป็นตะคริวนะคะมันจะช็อตนะคะแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเลยค่ะไปลองอ่านดูใน YouTube หนึ่งในแปดของโลกพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวจะขึ้นมาให้เห็นหัวห้ามสัมผัสนะคะเป็นส่วนรับความไวสิบสองโวลต์นะคะกระแสไฟถ้าโดนแล้วเหมือนนะคะมีกระแสไฟมันช็อตถึงตูดเลยเนี่ยโดนได้หมดร่างกายโดนตัวได้โดนตัวต้องอยู่ที่คออย่าโดนหัวเนี่ยจับตัวจับตัวจับคอได้เขาบอกว่างูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภถ้างูเข้าบ้านนะคะพี่น้องเขาถือนะคะถ้าคนเล่นงูนะคะเขาจะถือว่าถ้างูเข้าบ้านถือว่าโชคมาให้ก็จะไม่ตีนะคะจะปล่อยเข้าไปทางใครทางมัน